เรื่องเล่าวันนี้เป็นเรื่องของหนูน้อยที่น่าสงสาร เธอต้องออกมาหารายได้ จุนเจือครอบครัว เด็กน้อยคนนี้เธอต้องออกมาขายพวงมาลัยที่ตรงนี้ทุกคืน เราไปเริ่มเล่าเรื่องนี้กันเลย ที่สี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่ง เวลาประมาณตีสองกว่าๆเวลานี้บนถนนส่วนใหญ่ จะเป็นเวลาที่รถบรรทุกแล่นกัน และคืนนั้นมีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งจอดติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกนั้น พร้อมๆกับรถบรรทุกสิบล้ออีกหนึ่งคัน เวลานี้และที่สี่แยกแห่งนี้ มักจะมีเด็กสาวตัวเล็กมาเดินขายพวงมาลัยอยู่บ่อยครั้ง และในคืนนี้เด็กสาวคนนั้นก็มาเดินขายพวงมาลัยเช่นเคย เธอเดินไปเคาะกระจกรถเก๋งคันสีขาว แต่ดูเหมือนว่าเธอจะถูกไล่ออกมาจากรถคันดังกล่าว ไม่นานนักเธอก็เดินไปที่รถบรรทุกสิบล้อ คันที่จอดข้างๆ คนขับสิบล้อนั้น นึกเห็นใจเด็กน้อย จึงซื้อพวงมาลัยจากเธอ หลังจากนั้นในตอนเช้าของวันต่อมา ก็มีหนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า เด็กสาวขายมาลัย ตายอนาถคาสี่แยกกลางกรุง และแล้วคืนคืนหนึ่ง ในเวลาตีสี่กว่าๆรถเก๋งคันเดิม ได้มาจอดติดไฟแดงอยู่ที่สี่แยกเดิมอีกครั้ง และเด็กสาวขายพวงมาลัย คนเดิมคนนั้นได้เดินเข้าหารถเก๋งสีขาวเพื่อขายพวงมาลัยเหมือนเดิมอีกครั้ง เด็กสาวเคาะกระจก และถามกับเจ้าของรถเก๋งว่า รับพวงมาลัยไหมคะ ไม่เอาน่า อย่าดื้อเลยนั่งหนูชายที่อยู่ในรถเก๋งลดกระจกลงนิดหน่อย เพื่อตอบปัดเด็กสาวขายพวงมาลัยอย่างอารมณ์เสีย แต่ในครั้งนี้เด็กสาวคนนั้นไม่ได้เดินจากไป แต่เธอกลับก้มหน้านิ่ง ยืนอยู่ข้างกระจกรถ ชายเจ้าของรถเห็นว่าเธอยังไม่ยอมเดินจากไป จึงกดปุ่มลดกระจกลงอีกครั้ง พร้อมกับตะโกนบอกกับเด็กสาวคนนั้นว่า ไปไกลๆจากรถฉันได้แล้ว พูดเข้าใจหรือเปล่า ออกห่างรถรถฉันไป เดี๋ยวรถฉันสกปรก แล้วฉันก็ไม่ได้ต้องการพวงมาลัยเน่าๆนั้นด้วย เมื่อพูดจบเขาก็ขึ้นกระจกรถกลับไปตามเดิม และนั้นทำให้เด็กสาวคนนั้น ยกมือข้างที่ถือพวงมาลัยขึ้นมา พร้อมกับยื่นมือเข้าใกล้ กระจกข้างของรถเรื่อยๆ มือนั้นไม่มีทางจะผ่านกระจกรถที่ปิดแล้วเข้ามาได้หรอก ใช่ชายคนขับรถเก๋งคันนั้น คิดแบบนั้น แต่เขาเองก็ต้องตกใจ เมื่อสิ่งที่เขาคิดกลับไม่เป็นจริง มือน้อยๆที่ถือพวงมาลัยของเด็กสาวคนนั้น ได้ยื่นผ่านกระจกรถเข้ามา พร้อมกับเสียงพูดของ เด็กสาวขายพวงมาลัยว่า อย่าพูดแบบนี้สิคะ พวงมาลัยของหนูไม่เน่าเสียหน่อย ลองรับไปสักพวงนะคะ เพียงเท่านั้นแหละ รถเก๋งคันสีขาวคัน รีบเหยียบคันเร่งอย่างไว เพื่อหนีให้พ้นผีเด็ก สาวขายพวงมาลัยคนนั้น แต่ไม่สามารถหนีได้พ้น ได้ง่ายๆ เพราะเธอเป็นผี ในระหว่างที่คนชายขับเร่งเครื่องหนี เขาก็หันไปมองด้านข้างกระจกรถ แต่ไม่พบสิ่งใด และในคืนนี้ หากคุณต้องผ่านสี่แยก ตอนเวลาตีสองถึงตีสี่กว่าๆให้ระวังเด็กสาวขายพวงมาลัยของแยกนั้นไว้ให้ดีๆ เพราะบางทีแยกที่คุณติดไฟแดงอยู่ อาจจะเป็นแยกที่เธอเคยตายก็ได้นะ ฮึฮึฮึ ถ้าเป็นไปได้ช่วงดึกๆแบบนี้ อย่าออกมาดีกว่านอนอยู่บ้านสบายกว่ากันเยอะเลย หรือถ้าเจอเด็กขายพวงมาลัย ก็ควรพูดกันน้องให้พอเข้าไว้ และอย่าลืมอุดหนุนซื้อพวงมาลัยน้องเขาสักหน่อย อย่าลืมนะ ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมรายการของเรา ทางเราจะนำเสนอรายการดีๆ มานำเสนอท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบพระคุณมากครับ และในคืนนี้ หากคุณต้องผ่านสี่แยก ตอนเวลาตีสองถึงตีสี่กว่าๆให้ระวังเด็กสาวขายพวงมาลัยของแยกนั้นไว้ให้ดีๆ เพราะบางทีแยกที่คุณติดไฟแดงอยู่ อาจจะเป็นแยกที่เธอเคยตายก็ได้นะ ฮึฮึฮึ ถ้าเป็นไปได้ช่วงดึกๆแบบนี้ อย่าออกมาดีกว่านอนอยู่บ้านสบายกว่ากันเยอะเลย หรือถ้าเจอเด็กขายพวงมาลัย ก็ควรพูดกันน้องให้พอเข้าไว้ และอย่าลืมอุดหนุนซื้อพวงมาลัยน้องเขาสักหน่อย อย่าลืมนะ